พี่พลก็ทอดเสือร้องไห้ให้กินเลยนะคะ เนื้อเสือร้องไห้ แล้วนี่โอ้ยเขาทำครัวใหม่นะคะ ดู อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ติดหินกาบ
หินหินทราย
ติดซะ ซะสวยเลยแล้วเนี่ยครกส้มตำพึ่ง
หินทรายหินทราย
ตำส้มตำไปค่ะ
รอบบ้านแล้ว
แกตำ
เออไปวันนี้เมื่อกี้เขาจะ
ตำส้มตำนี่
ให้ร้องเพลงให้ฟังไอ้ไอ้
พ่อครัวคนนี้
เอ่อมายูทูบอ่ะ บังเอิญมาต่อไม่ได้
รอได้เท่าที่เห็น
เออ ลืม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 
เป็นได้เท่าที่หูนี่เลยเดี๋ยวคืนนี้ร้องให้ฟัง
ลืมวิธี ลืมวิธีต่อ
ถ้าไอบอก I love you ตอนนี้ไอกำลัง
เขาบอกว่า
ทอดเสือร้องไห้
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
จ้ะ
บอกตามไปที่รีสอร์ทแล้วเขาบอก
เสือร้องไห้
เออตามไปมา
เขานอนรีสอร์ทไหน
รีสอร์ทแถวๆไอ้ ในในนครนายกนี่แหละ
อืม
ออกไปทางปาจีนเนี่ย
ก็ไปตรงน้ำตกเปล่าเราจะได้ไป
ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ไปได้นะเขาบอกให้ไปด้วยเขามีการละเล่นกันเขาบอก เล่นปักเล่นปักอะไรกันตรงนั้นไง
เออไม่ไหวอะค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วนี่มีลาบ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  ลาบหมู มีไอ้นี่ด้วย
น้ำแข็งใสมา
อะไรนะ
เออแค่ใส่มามาใส่เองตรงนี้
ไก่ย่าง
เออน้ำแดงเขาไม่ไม่กลับไปเองนะ
เขาไว้ให้สองถ้วย
ไก่ย่างส้มตำ
เอ้ยไอ้ถังเขาถังเราอ่ะ ถังเขาเหรอ นี่ถัง
แม่ลืมดูว่าไวไฟของที่นี่หรือยัง
เออเนี่ยเราเราก็เอาไปแล้วนี่
ก็บอกแล้วก็แซว
แรงหรือเปล่าแล้วพ่อลองดูชัดไหมนี่ ไก่ย่างพี่พลเตรียมไว้ให้นะ
พี่ก็แซวว่าแม่เมียจะยกให้เขาไม่เนี่ยผมยก
แล้วก็ ตำปูปลาร้าเอาของพ่อดูสิตรงนี้มันมันชัดอยู่แล้วของแม่
เขาไปของของมันต้องไปหยิบ นะ
นี่
เขาบอกเอาเองเจ้าของเขา
ตำเองเลยนะตำเมื่อกี้นี่ ลุงพล
เอากินไปเอากินไปที่เอา
ฝีมือพี่พลคนบ้านสวน
เอากินดูเอากินดู
เนี่ยผักอยู่ในนี่
เอากินดู
ยังไม่ชิม เดี๋ยวรอเสือร้องไห้ทอดก่อน เขากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว รองท้องมาแล้ว
กินดูนี่ประกอบดูอร่อย
ท้องยังไม่ลงเลย
ยืมร่มบ้านที่หน้าบ้านมา
วันนี้ร่มดี
เออเออ
เมื่อกี้ที่เราไปตรงนั้นไม่ร่มด้วยนะ ร้อนแหมวิวสวยมาก เดี๋ยวเลยเย็นเราค่อยไปถ่าย บ้านสวน บ้านสวนยามบ่าย ร่มดีแท้
ร่มรื่น
ร่มรื่น หอมอ่ะ หอมกินเนื้อเสือร้องไห้พ่อ พ่อดูได้ยังชัดป่ะ
อืม
แต่กระปุกปลาร้าเนี่ยเขาใส่ถุงเขาไปเลยนะ
จ้ะ
ฮะ
นี่
เขาบอกว่า
นี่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 
อ้าวนี่นะไปด้วยเหรอกระปุกปลาร้า
ผมว่าอินเนี่ยอินเนี่ย
เขาจะเอาไปตำจะกินมั้ง
เออเข้ากินที่รีสอร์ทยังไง
เขาลืมมาของเขาไง
เคยสับให้เขาอีกจนหมดลูกเลย
นี่ เสือร้องไห้ทอด
อืม
หอมหอมครับ
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้กิน
เสือร้องไห้ร้องห่ม
เบียร์กระป๋องใครกินอ่ะ
ก็ผู้หญิงมีผู้หญิงคนหนึ่งกิน หรือมีเมียชายป๋องเคยให้พี่คนคนให้ผู้หญิงกิน เพื่อนเขากิน
นี่เลย
แต่ว่าเขากินยาดองกันเนี่ย
เครื่องส้มตำ มาคราวนี้หินโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยใช่ ทุกอย่าง
หน้าบ้านดูดิหน้าบ้านเสา
เออเสาที่หน้าบ้านตรงไหนตรงเสาใหญ่โอ้ พอติดกาบเลยหินกาบดูดีขึ้น
ดูดีมีชาติตระกูลมากเลย
อืมดูดีขึ้นมีราคาขึ้น
มันมีราคาอยู่แล้วล่ะ
เราลองเดินไปดูสิ ติดกันกว่าเสร็จนั่นน่ะ
นี่กินลาบด้วยกัน กินลาบด้วย
ลาบหมู
นี่กินกันแค่สี่คนนะ เดี๋ยวเย็นเราจะไป ชมวิวกัน ข้าวเหนียว
ลาบหมูลาบหมู
กินข้าวเหนียวเหนียวลาบ ข้าวเหนียวอุ้ยลาบเลยเนาะ ชิมเลยไหมกินเลยไหมชิมอันนี้ มันอร่อยอยู่แล้วล่ะ
ลองชิมดูดิชิมดูลองชิมดูก่อนชิมดู
ว้าว ว้าว
ชิมดูก่อนจะได้พูดได้
ลำแจ๊ะแจ๊ะ
ต้องชิมดูก่อน
ติดติดหินป่ากันเสร็จตอน ที่ไหนวะ
แก้วหน้าม้าแก้วหน้าม้า
เออเออเนี่ย
ยอย
ติดทีละตารางเมตรสองตารางเมตรไปเรื่อย
ไม่เผ็ดก็กินกับพริกทอดอ่ะ
ผลมาทีละ
แต่มันแซ่บอยู่แล้ว
เออ
ตาราง
ตารางเมตรละ